บอลลงทางที่ขึ้นไปเมื่อคืนน่ะขึ้นตรงไหนอ่าขึ้นตรงที่ชี้เลยก็ชักจะเทียมผีเสื้อไม้มือเงินโอ้โอเคอเลยสิเวียนก็ไม่มัด ปีนี้อยีนียก็จะจบนะตอนคีลลงม่ปี้ลงม่ีนก้ยังก่อนปยยังก่อุงลุงมาทงน้มาได้ยยังจะก่อนจะลุงก่อนกุยยังจะก่ คใหญ่ค่อยใหญ่าเขาี่ไปก่อนพีด่อีไปก่อนพี่พีก่อนพี่ีม่ีีตัวีนไมยทีเาโอเคแล้วเทียกม่นะดีวเอามาสิเดี๋ยวทีวันทีวันิ้มาทีพี่่านแล้วนึ่ง่พ่อี่ใหญ่กดพี่ทำไมถึงไไปขึ้นบนบนลคา ผมก็แม่อยนีผมบอกเล่าแล้วเนาะครับไปทางไหนครับันานนับผมอยนีดุกซาดวิ่งมาแต่หันผมกับว่าเขาอยากเขาเขาขอว่าแต่อยากไปซ่าอยากได้ซาอยากได้กันซาพออะผมผมอยากได้กันซาเอากันซาให้ผมนะครับ,รบผมกับว่าเมนถึงมาเอากันซาผมก็ไปสิพาไปซื้อพอบอมี่ถเลยเขา,เขาก็แลนมาหนีครับแลนมาตรงนี้วิงว่งวิ่งมาถึงวิ่งมาถึงตรงนี้ เขากระโดดกระโดดขึ้นเลยครับกระโดดขึ้นข้างบนครับบ่มีมันได้ทิ้งตรงนี้เขาก็ลงตรงนี้เขาขึ้นตรงนี้เขาลงลงตรงนี้เลยครับพฤติกรรมเกะเข้ามาถึงเขาก็เกิดธรรมดาเนยอยู่บ้านีก็ในมือนึ่งมาผัดเปลี่ยน พอวันสุกใสมันหิวววกะว่าห er ันว่าน <CPU> <ibles> ี้น <surve muscular dic>. ั่นละว่าว่าเล็กๆน้อยๆเราจะควิ่มพีดแบบลักษณะว่าเป็นแบบเขาเขาเอาเป็นอาการนี้เป็นยังไงครับเป็นอาการแบบว่าเบอร์เบอร์บะบะนั่นนะคะเบอร์เกอร์ปลาค่ะทุกคนหิวเลยว่ะหิวยาใช่ไหมหิวซาวาซาเอาโอะซาเนยขอขอกัญชาก็คือเอาตูอย่างมาพูด เพื่อจูงใจให้ลงมาแล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับเขาว่ายังไงบ้างครับส่วนมากเขาจะตอบว่าเขาจะอยู่ข้างบนเขาหวชเราเองพวกคนมาทำร้ายเขก็เลยกล่อมทุกอย่างใช้เวลาพูดคุยนานไหมครับวันครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครับเขาถึงได้ยอมลงมาแต่อยู่ให้โทรศัพท์มาให้ผมอยู่ในไม้ทิ้งเขาจะ เบื er ่อๆจักหน่อยครับตอนประมาณจักซีม้งแรงเขาก็เริ่มมีอาการเริ่มอาการนี่หลอนขึ้นมาเลยเขาก็ขอขอไปซาดครัผมยานเดียวครับขอกัญชาขอกัญชาครับขอกัญชากขอขอกัญชากเ่ยขอกัญชากเ่ยผมก็เลยพอบ่มีผมมีห้ยผมีหห้ือนเขาผมมีห้จักประมาณสามสิบในทีเขาก็ออกปิดครับเขาก็ดทำสติ๊กเกอร์ยาเขาก็โดดเป็นลังคาออ๋ กระโดดขึ้นราคาตอนทุ่งประมาณกี่โมงครับประมาณสองทุ่มนี่ครับฮะบอสสองทุ่มครับสองทุ่มกระโดดขึ้นราคาไปเลยกระโดดขึ้นราคาจ้าอยู่เลยครับอยู่ในราคาเลยที่ที่เขาไม่ยอมลงมาเขาบอกว่าเพราะอะไรพ่อเขายางค้นขากัวกักัวค้นขากัวคนขาเขากัวคนทำลายเขากัวคนขาอืมครับเขาลองขยันไปคดนขายไปคดนขายางบ๊อบเสือ ออแต่งแต่คนเอาไปขาย